ครับถ้าเราจะสรุปวิธีการจัดการความเครียดก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นการรู้ลดและก็กันความเครียด ตัวแรกรู้ก็คือเราต้องตระหนักรู้นะครับว่าเวลาเรามีความเครียดเราจะมีปัญหาที่แสดงออกมาทางด้านร่างกายจิตใจและพฤติกรรมของเราอย่างไงบ้าง ซึ่งเท่าที่เราเรียนรู้มาก็คงจะประเมินได้โดยไม่ยาก หรือท่านอาจจะใช้แบบประเมินของกรมสุขภาพจิตก็จะเป็นประโยชน์ได้อย่างมากเช่นกันนะครับ ตัวที่สองก็คือเรื่องของการลดความเครียดทำยังไงที่ใช้ความเครียดลดลงโดยไม่ใช่เป็นแค่ไปเบี่ยงเบนความเครียดทำกิจกรรมต่างๆซึ่งพอเรากลับมาก็จะกลับมาเครียดเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อสำคัญที่เราจะได้ฝึกกันต่อไป สุดท้ายก็คือเรื่องของการป้องกันความเครียดใหม่ๆไม่ให้เข้ามาในจิตใจของเรานะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมีวิธีการที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันเช่นกันครับเราจะมาฝึกการลดและก็ป้องกันความเครียดด้วยวิธีการของสมาธิและสตินะครับซึ่งเป็นสมาธิและสติในแนวจิตวิทยาที่ทุกคนสามารถฝึกได้การฝึกสมาธิจะช่วยเราลดความเครียดความว้าวุ่นที่สะสมในจิตใต้สำนึกของเรานะครับทำให้เรามีความสงบมีความผ่อนคลายซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะแก้ปัญหาต่างๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับการฝึกสติให้เรามีคุณภาพของจิตที่มีสภาวะที่เราเรียกว่าไม่วอกแวกไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์นะครับสภาวะจิตแบบนี้จะช่วยทำให้ความเครียดใหม่ๆไม่สามารถเข้ามาสะสมในจิตใจของเราได้เราลองมาติดตามกันดูครับ การฝึกสมาธิก็คือการฝึกให้จิตเราหยุดคิดนะครับ ปกติจิตของเราเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราก็จะสะสมความคิดลบกลายเป็นความว้าวุ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับการฝึกสมาธิที่จะทำให้จิตเราหยุดคิดจนกระทั่งเราเกิดความสงบและผ่อนคลายนะครับโปรแกรมนี้เราจะเรียนรู้การหยุดคิดด้วยการรู้ลมหายใจนะครับ การรู้ลมหายใจ ซึ่งเป็นสัมผัสที่เบามากบริเวณที่ปลายจมูกที่ผ่านเข้าออกของลมหายใจเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยจะต้องหยุดคิดเพื่อที่เราจะได้สามารถจดจ่อกับความรู้สึกเบาๆนั้นได้นะครับท่านจะสามารถทำได้ด้วยการที่ ใช้การหายใจเข้าออกยาวสักครู่หนึ่ง ห้าถึงหก ลมหายใจ เราก็จะสามารถสังเกตลมหายใจได้โดยไม่ยาก ใช้วิธีเลือกสังเกตที่ข้างใดข้างหนึ่งที่เรารู้สึกชัดกว่า ตรงตำแหน่งที่ชัดที่สุดเราก็จะพบกับลมหายใจนะครับดูไปให้ต่อเนื่องได้ลมหายใจปกติเราลองมาทดลองกันดูสักหนึ่งนาทีนะครับ ทุกท่านลองนั่งให้หลังตรงศีรษะตรงครับ หลับตาเบาๆหายใจเข้าออกยาวสักห้าหกลมหายใจ ใช้ช่วงนี้สังเกตสัมผัสเล็กๆของลมหายใจที่ปลายจมูกโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดๆครับ โดยเลือกสังเกตข้างที่ชัดกว่าตรงตำแหน่งที่ชัดที่สุด ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติครับ ใช้เวลาช่วงนี้สักหนึ่งนาที เอาละครับค่อยๆลืมตาขึ้นครับ สังเกตดูไหมครับว่าในช่วงหนึ่งนาทีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราสามารถที่จะรับรู้ลมหายใจได้บางช่วงแต่เสร็จแล้วก็จะมีความคิดปรากฏขึ้นในจิตของเรานะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดคิดไปได้อย่างต่อเนื่อง ความคิดประเภทนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าความคิดจากจิตใต้สำนึกซึ่งเมื่อปรากฏขึ้นมาก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาความสงบได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการจัดการกับความคิดเหล่านี้นะครับ เวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วเราจัดการความคิดไม่ถูกวิธีเช่นเราคอยไปห้ามมันหรือไปวาวุ่นกับมันซึ่งทั้งสองแบบนี้ก็ล้วนแต่เป็นความคิดทั้งสิ้นนะครับเราก็จะไม่สามารถทำให้เราสงบได้วิธีการที่ถูกต้องก็คือว่าให้เราเข้าใจว่าความคิดเหล่านี้เป็นความคิดที่สะสมในจิตใต้สำนึกเราเพียงแต่ปลดปล่อยมันออกไปด้วยการรู้ตัวไม่คิดตามความคิดเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลงไปเองนะครับการนั่งสัก สามถึงสี่ นาทีจะช่วยให้เราสามารถที่จะปลดปล่อยความว้าวุ่นไปจนเริ่มเกิดความสงบได้ นะครับอ่ะทุกคนลองนั่งให้หลังตรงศีรษะตรงอีกครั้งหนึ่งครับ หลับตาเบาๆเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกยาวสัก ห้าหก ลมหายใจ ใช้ช่วงนี้สังเกตสัมผัสเล็กๆของลมหายใจที่ปลายจมูกข้างที่ชัดกว่าตำแหน่งที่ชัดที่สุด ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติครับ ระหว่างนี้จะมีความคิดจากจิตใต้สำนึกปรากฏขึ้นบ้างทุกครั้งที่มีความคิดเหล่านี้ปรากฏขึ้นก็เพียงแต่รู้ตัวไม่คิดตามนะครับเตือนตัวเองให้กลับมารู้ลมหายใจใหม่ก็คือกลับมาหยุดคิดด้วยการหายใจเข้าออกยาวสักครั้งสองครั้งเราก็จะจับสัมผัสของลมหายใจได้ดูไปให้ต่อเนื่องครับทำแบบนี้ทุกครั้งที่เรามีความคิดเกิดขึ้น เอาละครับเมื่อท่านสามารถที่จะหยุดคิดได้ก็ยังคงหลับตาอยู่ต่อไปนะครับ จัดการกับความคิดได้ดีขึ้นเราจะใช้ช่วงนี้เนี่ยเรียนรู้ที่จะนั่งสมาธิให้เกิดความสงบให้มากขึ้นด้วยการนั่งต่อเนื่องออกไปสักระยะหนึ่งนะครับระหว่างนี้ถ้าเรามีความสงบเราอาจจะมีความง่วงเกิดขึ้นได้ก็ขอให้ท่านจัดการกับความง่วงนะครับด้วยการยืดตัวให้ตรง หรือไม่ก็หายใจเข้าออกลึกๆสักครู่หนึ่งหรือจินตนาการเป็นแสงไฟที่สว่างมากๆให้หายง่วงกลับมารู้ลมหายใจใหม่ดูไปให้ต่อเนื่องครับ การฝึกให้เราสามารถที่จะรู้ลมหายใจได้อย่างต่อเนื่องนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดความสงบมากขึ้นครับ เอาล่ะครับทุกท่านเมื่อ เอ่อครบเวลาแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นนะครับ ยังคงอยู่กับลมหายใจต่อไปอีกสักหนึ่งนาทีโดยไม่ต้องหลับตาครับไม่ต้องสนใจสิ่งที่เห็นสนใจแต่ลมหายใจของเราเองถ้าลมหายใจไม่ชัดก็หายใจเข้าออกให้ยาวขึ้นเล็กน้อยดูไปให้ต่อเนื่องสักหนึ่งนาทีโดยไม่ต้องหลับตาครับเราเรียกว่าสมาธิลืมตา ดีมากครับที่เราสามารถที่จะฝึกสมาธิได้ทั้งสามขั้นตอนนะครับก็คือฝึกหยุดความคิดด้วยการรู้ลมหายใจจัดการกับความคิดที่มาจากจิตใต้สำนึกโดยรู้ตัวไม่คิดตามปลดปล่อยมันไปแล้วก็จัดการกับความง่วงด้วยการยืดตัวให้ตรงนะครับหรือหายใจเข้าออกลึกๆจินตนาการเป็นแสงไฟที่สว่างมากๆให้เราตื่นตัวใหม่นะครับเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยความสงบที่สะสมขึ้นมานี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้เราสามารถที่จะมีความสงบมีความผ่อนคลายลดความว้าวุ่นที่สะสมในจิตใจเราซึ่งเป็นผลดีอย่างมากต่อสุขภาพกายและจิตของเราครับการออกมาจากจากความสงบยังช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ทำงานได้ดีกว่าที่เราออกมาจากความว้าวุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับการฝึกสติในตอนต่อไปครับ สติเป็นสภาวะจิตที่อยู่กับปัจจุบันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะฝึกได้ไม่ยากด้วยการใช้ลมหายใจที่เป็นปัจจุบันนี้เป็นตัวช่วยนะครับถ้าเรารู้ลมหายใจไว้บางส่วนมันจะช่วยทำให้เราสามารถทำกิจต่างๆอย่างที่เป็นปัจจุบันการเป็นปัจจุบันของจิตเนี่ยนอกจากจะทำให้เราไม่วอกแวกแล้วที่สำคัญก็คือว่าทำให้เราไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ได้ง่ายนะครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับจิตพื้นฐานของเรานะที่ เราจะมี สภาวะจิตที่วอกแวกแล้วก็ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ได้ง่าย เราจะเริ่มต้นด้วยการที่ทำสมาธิก่อนสักหนึ่งนาทีให้เราสงบนะครับจากนั้นเราก็จะทำสมาธิลืมตาหนึ่งนาทีเพื่อให้จิตเราคุ้นเคยกับลมหายใจที่เป็นปัจจุบันไว้นะครับโดยยังไม่ต้องทำอะไร จากนั้นเราก็จะเรียนรู้เรื่องของสติด้วยการรู้ลมหายใจไว้บางส่วนรู้ในกิจที่ทำ ทุกคนนั่งให้หลังตรงศีรษะตรงครับ หลับตาเบาๆ เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออกยาวก่อนสักห้าลมหายใจ สังเกตสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูกข้างที่ชัดกว่าตำแหน่งที่ชัดที่สุดดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติครับ จัดการกับความคิดที่เข้ามาด้วยการรู้ตัวไม่คิดตามนะครับกลับมารู้ลมหายใจใหม่ทุกครั้ง ดีมากครับทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นเราจะทำสมาธิลืมตาสักหนึ่งนาทีนะครับยังคงรู้ลมหายใจต่อไปครับไม่ต้องสนใจสิ่งที่เห็นสนใจแต่ลมหายใจของเราเอง เอาละครับจากนี้ไปนะครับลองรู้ลมหายใจไว้และลองลุกขึ้นยืนสิครับ เวลาที่เรายืนเนี่ยเราสามารถยืนอย่างมีสติก็คือรู้ในการยืนของเราได้นะครับด้วยการรู้ลมหายใจไว้บางส่วน รู้ อาการของการยืนด้วยการรู้สัมผัสของเท้าทั้งสองข้างที่สัมผัสพื้นครับ เป็นไงครับรู้ลมหายใจบางส่วนรู้สัมผัสของเท้าที่พื้นไหมครับ ดีมากครับต่อไปเราก็จะลองมีสติในการเดินดูนะครับนะครับยังคงรู้ลมหายใจไว้บางส่วนแล้วก็รู้สัมผัสของเท้าข้างที่สลับกันสัมผัสกับพื้นนะครับรู้ลมหายใจนะครับลองเดินสัก สามสี่ ก้าวครับ รู้สัมผัสของเท้าที่เราสัมผัสพื้นนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราฝึกไปสักครู่หนึ่งก็จะไม่ยากนะครับ จะเห็นว่าจิตเราจะไม่วอกแวกไปจากไหนเลยนะครับ ยังคงอยู่กับเรื่องของการยืนการเดินนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานของกริยาที่เราทำอยู่ประจำครับ ต่อไปจะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้งานบ่อยๆ ก็คือการใช้มือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการหยิบจับนะครับ ท่านลองรู้ลมหายใจแล้วก็ลองลองสัมผัส ข้าวของที่ท่านอยู่ใกล้ตัวสักหนึ่งชิ้นครับ ให้รู้ลมหายใจแล้วก็รู้สัมผัสของนิ้วที่เราสัมผัสกับสิ่งนั้นครับ เราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะ อยู่กับการทำสิ่งนั้นได้ด้วยการรู้สัมผัสที่เราทำสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือมีสติในการหยิบจับนั่นเองนะครับ การหยิบจับนี่เป็นกิจกรรมที่เราทำมากนะครับ ไม่ว่าจะที่ทำงาน เช่น เราจะหยิบข้าวของ เราจะเขียนนะครับ เราจะพิมพ์อยู่ที่บ้านนะครับ เราจะล้างจานนะฮะทำกับข้าวนะครับ ทำกิจต่างๆ แล้วก็ล้วนแต่ใช้การหยิบจับทั้งสิ้น เราก็สามารถที่จะหยิบจับอย่างมีสติได้นะครับ จะเห็นว่าพื้นฐานของสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีคุณภาพใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือสภาวะจิตที่เราอยู่กับปัจจุบันโดยไม่วอกแวกไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับ ในอนาคตที่เราจะ มีชีวิตที่ป้องกันความเครียดใหม่ๆที่เกิดจากสิ่งต่างๆที่เข้ามาในจิตใจของเราได้ครับ